บทสอนใจหมายเลข 4 ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องแพง ไม่จำเป็นต้องมีคนปรบมือให้สิ่งเล็กๆ ที่เราได้ทำทุกวัน เช่น การตื่นมาแล้วยังหายใจ การได้กินข้าวอร่อยๆ สักมื้อ การได้ยิ้มให้คนที่รัก หรือแม้แต่การนั่งพักเฉยๆ แบบไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย ก็ถือเป็นความสุขล้ำค่าที่หลายคนมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย
การฝึกจิตใจให้รักการให้อภัย คือการยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนผิดได้ ล้มได้ ทำเรื่องไม่ดีได้ แม้แต่ตัวเราเอง การเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ทำให้เราใจอ่อนลง มองคนอื่นด้วยเมตตาขึ้น และเห็นว่าหลายครั้งคนทำผิดก็แบกความเจ็บปวดในแบบของเขาอยู่เหมือนกัน
ความสุขธรรมดาคือสิ่งที่อยู่กับเราได้นานที่สุด เพราะมันไม่ต้องอาศัยเงินทอง ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม แต่เกิดจากตัวเราที่รู้จักพอ รู้จักขอบคุณ และรู้จักยอมรับว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็มีความสุขได้การฝึกใจให้ยินดีในสิ่งเล็กๆ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตทั้งชีวิตเต็มไปด้วยคุณค่าที่แท้จริง